ฉันเรียนจบชั้นประถมศึกษา เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ดังนี้นะครับ ฉันภาษาอังกฤษก็คือคำว่า I เรียนจบนะครับผม เราใช้คำว่า finish เฉยๆก็ได้นะครับ หรือจะใช้คำว่า finish my education ก็ได้นะครับ คุณครูใช้สั้นๆเป็น finish เฉยๆก็ได้นะครับนะ I finish แล้วเราเรียนจบมาแล้วนะครับ ให้เติม ed เข้าไปนะครับนะ เพราะเป็นกริยาช่องสอง ชั้นประถมศึกษานะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ primary school นะครับ I finish primary school นะครับ I finish primary school ก็แปลว่าฉันเรียนจบชั้นประถมศึกษา